โดนแต๊ๆ เลยเนี่ย
โดนบอล โดนบอลแล้วปุ้งล้ม
ยิงเลย ยิงเลย
ยิงเลย ให้ใส่หินแล้วเนอะ เดี๋ยวหินจะโดนรีโมท
เอาละ เออ เมสซี่ยิงอะ เมสซี่ยิงอะ เฮาก็ลุ้นบอลอยู่เนี่ย
พัน
อะหยัง
ฝรั่งเศสเป๋นต่อ
อะหยัง ก่อนแข่งอะ
เออ ก็มันเป๋นแชมป์โลกกี่สมัย ฝรั่งเศสอะ
อ๋อ ฝรั่งเศส
มันเป๋นแชมป์โลกกี่สมัย
อ๋อ คุณลุงชัยว่าฝรั่งเศสเป๋นต่อ
เออ
ต๋าย คนในสนามไปอยู่ได้
จะมันหยัง
ต่อตั๋วเบ้ๆ มันก็ไล่ตี้หมดอะ
ก็นั่นน่ะ ก็นั่นนะ แค่ก็ว่าเนี่ย เสม จะมายั่วลม
อ่ะ ต๋อนมันเตะมันไปต่อได้กะ ต๋ายกะ ต่อตั๋ววิ่งก็ต๋ายแล้วกะ
เออ จะมา
โคตรก็ยก โคตรก็ยกอะ ไม่ใช่
ต่อของปี้นะครับ
เอาไปมาหัวจะมาเป๋นทรงกับคิงนั่นเนอะ
จ้างยิงไหม ใครจัดให้
เชียร์บอลก็เป๋นตี้เชียร์นะ ผู้ย่อยบ่ะ
ยิงเนี่ย
โดนเสมอ 2-2 แล้ว
ไปละ ไปละ
อารมณ์ไปละ
จุดโทษ จุดโทษ
จุดโทษ
แข็งมากครับ ลุกขึ้นมาแล้ว
คิงเกยดูกาบอลน่ะ แค่กล้าหาญคิงมาผ่อบอลน่ะ
ถึงราบิโอ
เอาละ เอาละ
เปิดมา
เรียบร้อย
โอตาเมนดี้
อันนี้หมายความว่า
ราบิโอ
โชว์เด่นโชว์แน่นอนเลย งานนี้ 90 นาทีนะ แม่นก่อ โชว์เด่นโชว์ก็ไม่ใหญ่ แม่นก่อ โชว์เด่นโชว์ ถ้ามันหมด 90 นาทีเนี่ย
มาโกเด่นโกได้เว้ย
ไหลต่อ
แข่งต่อเว้ย อันนี้แหม ครึ่งละ 15 นาที ถ้ายังเสมอกันอยู่ จุดโทษ
จุดธูป บ้านเขาจุดแบบธูปบุญ
เดี๋ยวแหละให้
เข้าทางตุรามมาครับ
ไอ้ใหญ่ๆ ว่ะ โอ้ ถ้าโชว์เด่นโชว์นี่หมายความว่าจุดธูปกะ
โชว์เด่น
โอ้ เข้าใจเหรอ ครึ่งละ 15 นาที
โชว์เด่นโชว์อะ
ยั่วอารมณ์
โดน 2-2 แล้วมันอารมณ์มันดีละ
เหมือนกับมีความหวังขึ้นมาก่อนเนี่ย
ต่อ ต่อ ต่อเวลา
โชว์ โชว์ ถ้าโชว์เด่นโชว์นะ
มันครบ 90 นาทีแล้ว
โชว์เด่นโชว์ โชว์เด่นโชว์ เอาบ่ะ นี่ลุ้นบ่ะ
จริงมันนั่งใก้แฮ แฮบ่ใจ้พิศวาสจริง
ถ้าจะลุ้นบอลเนี่ย โอ้ โชว์เด่นโชว์เลยบ่ะ
เดี๋ยวให้ตกตี้นอนแล้ว โอ้ย
อยู่ดีๆ กะ อยู่ดีๆ ไปกวนนะ ให้ลุ้นเนี่ย
น่ารำคาญบ่ะ ถ้านั่งลูกนี่ก็ได้บ่ะ
ต่อเวลาพิเศษมาหนหนึ่งแล้วนะครับ ในเวิลด์คัพหนนี้ครับ ในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ฝรั่งเศสนี่
เอาหื้อมันตก หื้อมันคว่ำเนี่ย
ไม่ลุ้นเนี่ย
โยริสเปิดยาวมา
โอ้ มาผ่อแดงนะ เฮ้ย อีผ่อแดงนะ
ปล่อยเปิ้น
มาผ่อ
ฟังเทศน์อะ
อีผ่อเปิ้นนั่งฟังเทศน์ฟังธรรม อีผ่อ เต็มที่คิงแดง
ลุ้นบอล
เอาเลย เอาเลย นี่ค่ะ พี่รู้ยัง
เสมอเลย
กี้บอกว่ามีเหรอ แล้วก็เชียร์เต็มที่แล้วเหรอ
โอ้ย มันนั่งฟังธรรมอะ
มันชิงอีกไง อันนี้ชิงอีกไง
ชิงชนะเลิศได้เซน
ฟาวล์เนอะ บ่ฟาวล์เฮ้ย
รำคาญแล้ว
โอ้ย
เรียบร้อย ใบแดง
ให้จะตกที่นอน
เกือบไปแล้วเว้ย
เอาบ่ มาพูดว่าขอซื้อน้ำผักหนอกแล้วนะครับ แบบบอลนี่ทานพอแล้วนะฮะ จำในแน่ครับว่า
เข่าก็ด้วยนะครับ
เครียดแล้ว
ถ้าถามคิงว่าโค้ชโดนใบเหลือง มันจะไม่เกี่ยวอย่างกันโค้ช
โค้ช
มันไปโดนได้ยังไง เอาหาถามหมอ
ก็มันอยู่ข้างสนาม มันปากหนัก
โค้ชปากหนัก โค้ชปากหนักอยู่ข้างสนามโดนใบเหลือง
เออ
หากล้ามา
เร็วเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาเร็ว
จุดโทษ จุดโทษ
ไม่เร่ง
มันอู้ยาก มันเชียร์คนละทีมว่ะ
ลุงเด้งเชียร์ฝรั่งเศสไง มันอะไร ไป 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 ไป
ซ้าย
เฮ้ย
ออกไปแล้วนี่ทางซ้าย
มึงเชียร์ทีมไหน ถ้าถามแก
แค่ว่าให้
ของยกเจียร์
โยกหลอกได้แล้ว
แม่นเหรอ แข่งบ้านเฮานี่เหรอ
เปิดเสร็จ
เอาก็ปิดไป
นี่
ปิด บ่ต้องผ่อ
พยายามจะเร่ง
โอ้ มันจะยิงลูกโทษอะ
ก็คิงผ่ออะ คนดูมันคนไทยอะ
ยังออกหน้าไหนก็ได้เลยครับ
ว่าแข่งสุดสามชุดผ้าสละใสเนี่ยเหรอบ่ะ พูดถึงว่าบ้างเหรอ เขาแปลว่าเขามาจัดบ้านเฮาอะ
โอ้ แค่ดูบอลดีๆ นะ ไอ้เส
โดน 2-2 แล้วเครียด
เข้าในมา บอลถึงเดอปอ เมสซี่ เอาครับ เมสซี่
เมสซี่
ยิง เมสซี่ โอ้ย โอ้ย
เออ จ้างมาอย่าเข้าทีอะ
ถ้ามันเข้าอะ ถ้ามันเข้าให้วัดปากโกก
เข้าแล้วน่ะ
แป๋งตี๋นจะป่าบ้วงไม่ได้ แล้วหักเลียด แป๋งตี๋นจะป่าบ้วงเนี่ย
เดี๋ยวก่อน กำนี้มาตกให้ตี๋นยันตกเตียงละ
โดน 2-2
โดนใบเหลืองบ่า
ตายจะบอกไหมยัง
โดน
มันเลยบอกเนี่ย
ชูอาเมนี่
ไอ้เฟรม คิงเงียบเมียง
เทคโนโลยี
ฮะ ฝรั่งเศสกะ สะใจ๋เว้ย
เหลืองมาเร็วมากเลย
ทางไหน ยกอีหยัง ยกอีหยังน่ะ ยกจิกจิกต๋ายอะ ยกกำละ
ครับที่โดนเหลืองไป
ยกจิกจิกน่ะ
แน่ว่าโดนศอกอะ
ยกอีหยัง ยกอีหยังครับ คุณจะยกอีหยังครับ อะไร อะไร อะไร
ฟรีคิกหลุมหลังประตูตีเสมอของฝรั่งเศสแล้วครับ บอลของมอนเทียล
แฮนด์บอล เอาละ
เอาละบ่เฮ้ย
มงชิงมง มาลงตรงแช่
แฮนด์บอลด้วยเว้ย แน่จุดโทษ
อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆ ครับ
แน่
อะ มงชิงมง มาลงตรงแช่แช่
เอาละบ่เฮ้ย ฝรั่งเศสมันได้แน่
มาลงตรงแช่แช่ จุดโทษ มาลงตรงแช่
บ่ใจ้จุดโทษ
เออ มาจุดโทษใหญ่ มาลงตรงแช่แช่ฮะ
มันนอกเขตโทษ
เออ นอกเขตโทษก่ะ เยี่ยมพอ
เยี่ยมพอ
แล้วเอ็มบัปเป้ครับ
มาลงตรงแช่ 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 แล
เอาละ
มาลงตรงแช่ มาลงตรงแช่
มีโอกาสพลิกผันนะครับ
ดูบอลนี่แว่นนะ หักไปสองอันละเบย
ปลายมือนะครับ
โดนกูห้าเนี่ย
จับยังไงบ้าง ย่องย่องมาแล้วซัดลง
มาลงตรงแช่ มาลงตรงแช่
เออ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ฝั่งนี้ก็ตอบโต้
เป๋นได เป๋นได เป๋นได
โดนจุดโทษ
เป๋นได
มันนอกเขตโทษ
เป๋นได เป๋นได
ก็เป๋นเนี่ย ทิ้งคอแหละ เป๋นอย่างไร
เป๋นได
เอ๊ะ แว่นแล้วฮะละ
แล้วมาแล้ว
แล้วก็หมดเวลาละ
เป๋นไดครับคุณ จุดโทษบ่ จุดโทษบ่
อันเนี้ย
จุดโทษบ่ จุดโทษ
เออ เนี่ย จุดโทษ เอาหมอ จะเอากี่ลูก
เสียงลูกเงียบไปแล้วเน้อ เสียงลูกเงียบไปแล้วเน้อ
เตะมุมเว้ย เออ
เสียงลูกเงียบไปแล้วเน้อ
เตะมุม
เสียงลูกเงียบไปแล้วเน้อ